ขวัญโดนแล้วนะครับขวัญโดนของใหญ่แล้วนะครับผม มันจะเป็นในกดใหญ่ฮะไม่กดเหลืองก็กดค้างครับผม
ออกแล้ว
เร็ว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 มามามา ดูนะครับผม ขวัญโดนแล้วนะครับ
เยอะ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 
โอ้โห โดนแล้วนะครับผม ไม่กดเหลืองก็กดค้างนะครับไซส์น่าจะมีขวัญบอกน่าจะมี เป็นโลครับ
โล 2 โลได้เลยเนี่ย
อุ้ยคือเอาเลยลูกเอาค่อยๆมาอุ้ยเอาอุ้ย
แล้ว อุ้ยกดขังใหญ่พี่ละกดขังใหญ่
กดค้างกดค้างมาเร็วๆอุ้ยอุ้ย
กดขังใหญ่
เอาไงดีวะ
ที่ตักก็ไม่มี
ที่แต่ก็ไม่ค่อยๆดึงมาโอ้ยกดใหญ่กดค้าง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
โอ้ยสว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 ยไปละแกเข้ามา
เดี๋ยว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  มาค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆลากมาค่อยๆลากมา มาเร็วลากมาค่อยลากมาอีกลากมาค่อยๆลากมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
จับปากจับปากจับมุมปากข้างล่างก็ได้ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยแจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว
นี่ไง กลางวันนะครับตัวนี้น่าจะมี2 โลเนาะ2 โลนะวะเอา
แจ๋ว
โอ้ยแจ๋วครับผมนี่ฝีมือของขวัญนะครับ วันนี้ก็มากลางวันนะฮะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ได้ตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้คือตัวใหญ่ส่วนตัวเล็กก็มีอยู่นะครับตัวนี้กลางวัน นี่ฮะเดี๋ยวชมฝีมือครับ นี่ฮะ วันนี้ลงแม่น้ำลพบุรีนะครับผม
เอาลงก่อน
นี่เอาจับขึ้นยกโชว์หน่อย นี่น่าจะมี2 โลบวกตัวนี้ แจ๋วโอเคครับผมมัน
แจ๋ว
โดนแล้วครับโดนแล้วเอา
โดนแล้วโดนแล้ว ชนะโดนแล้ว
โอ้โหกดเหลืองใจจับไอ้นี่จับตรงไอ้ตะกัวจับตรงตะกัว อึ๊บโอ้โห
แจ๋ว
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 เอาก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มครับเริ่มกินละ
ใจเย็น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 ยุ่ง เอา
จับผ้าก่อนจับผ้าก่อน
ปล่อยมันปล่อยมันเอาตีนเหยียบไว้ แกะ
พี่ละ
โอ้ยไซส์นี้สวย ครีมจับมันจะสะบัดเอา เดี๋ยว เอา
แจ๋ว
โอ้โหนี่
แจ๋วครับแจ๋ว
หัวเข้า แจ๋ว
เฮ้ย
โอเค
ทิ้งไปดิ อีกแล้วครับพี่ละโดนอีกแล้ว
กดครั้งแล้วครับ
โอ้โห โดนอีกแล้วครับ กดคังแจ๋ว
กดเหลืองกดค้างนะหางแดงเลยเนาะ
กดคังกดคังพี่
ครีมนี่นะ ครีม
เดี๋ยว กดคังเข้า พี่ละไลฟ์สดเหรอกินเนี่ย
ไอ้นี่อัดวิดีโอ
ต้องอย่างนี้สิ
ตัวเล็กกว่าขวัญเยอะเลยเนาะ ตัวเล็กก็น่าจะมีครึ่งโลเลย
โอ้เกือบโลนะพี่ละเกือบโลได้อยู่มั้ง ไม่ต้องกลัวเลยเหนียวตึกเลย
เปิดฝาหน่อย
แจ๋ว
เอาละครับโดนเนี่ยตัวนึงนะครับเอาลากมา
โดนอีกแล้ว กดครั้ง
อุ้ย กดครั้งน้อย
น้อ ย
สวยเอาหมดแล้ว
แจ๋ว
เอาแล้วฮะ แจ๋วครับผม ตัวนี้2ตัวแล้วเว้ย หมายแล้วตัว2ตัวนะครับ กดครั้งนะครับผม กดครั้งไซส์สวยอยู่นะครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ4ตัวโล5ตัวโลนะครับ
ใช้ได้แจ๋วครับ
สวยงาม แจ๋ว
เหยื่อเหนียวๆนี่ใช้ได้เลย แจ๋วโดนอีกแล้วครับ โอ้โหกดเหลืองกดเหลือง กดเหลืองใหญ่ แขวแขวมาแล้วกดเหลืองมาแล
สวยงาม เหลืองแล้วจ้า
้ว ไหนพี่ราโชว์เนี่ย
ดูไซส์ ไข่เต็มท้องครับ
แจ๋ว
น่าจะครึ่งโลได้ครับผม ไข่
แจ๋ว
มีน้อยเอาแล้วครับขวัญเอาเลยนะครับผม
โดนอีกแล้ว
โอ้โหกดเหลืองครับโอ้โหนี่ มานี่มาใกล้นี่
โดนอีกแล้ว
โอ้โหอย่า โอ้โห ใสสวยครับผม แจ๋วนี่ขวัญเอาอีกแล้ว
แจ๋วครับ นี่
แจ๋วครับผม
แจ๋ว
แต้มที่น่าจะแต้มถูกที่7แล้วนะครับผมกดเหลืองมีแต่ไซส์นี้แล้วครับผมนี่3ตัวโลครับ3ตัวโล4ตัวโล กดค้างอีก3ตัว แจ๋ว
แจ๋วครับ
นี่นะครับ วันนี้ก็ ขึ้นมาก็ประมาณ3 ทุ่มเนี่ยโทฟี่ขวัญเขา จัดมาก็น่าจะมี2 โลบวก ก็พอได้ฮะมาตกกันนี่ กดเหลืองก็ได้กันนี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับพอได้กินกัน อู้เป็นไงเกาะกันอีกนี่กดเหลือง โอเคฮะก็พอได้กินครับวันนี้ ประมาณนี้ครับผมแจ๋ว